ที่ทางกลุ่มผู้ขับขี่
อืม
รถบรรทุกนะคะซึ่งก็มีข้อเรียกร้องเรื่องราคาน้ำมันดีเซลว่าอยากจะให้ตรึงอยู่ที่
ครับ
25 บาทต่อลิตร
ใช่
นะคะ แต่ว่าทางฝั่งของรัฐบาลเองเนี่ยตอนนี้ตรึงอยู่ที่
อืม
30 บาท
อืม
แล้วก็ยืนยันว่า 30 บาทเนี่ยโอเคแล้วนะคะ
อืม
อย่างไรก็ตามนะคะ ทางกลุ่มผู้ประกอบการรถบรรทุกก็ได้ประกาศท่าทีว่าจะหยุดวิ่งนะเพื่อที่จะประท้วงเรื่องของประเด็นราคาน้ำมันที่ว่านี้ล่ะค่ะ
อืม ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงประเด็นนี้กันนะคะว่า ถ้าเกิดว่า
อืม
พี่ๆรถบรรทุกเขาหยุดวิ่งจริงๆเนี่ย
อืม
มันจะส่งผลกระทบอะไรหรือเปล่ากับเรื่องของการขนส่งสินค้า
อืม ครับ
ทั้งหลายนะคะแล้วก็
อืม
เรื่องของ ต้นทุนอะไรมันจะกระทบไปด้วยหรือเปล่า
อืม ใช่
นะคะ จากการขาดแคลน
อืม อืม
รถนะคะ หรือว่าการปรับลดลงที่
อืมการขนส่งอืม
การปรับลดของรถบรรทุกเนี่ยนะคะ ในการวิ่ง
อืม
แบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปคุยกันถึงเรื่องนี้กัน
ครับ
กับทางคุณวิศิษฐ์ ลิ้มลือชารองประธานกรรมการหอการค้าไทยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชุติภพคุณนงวดีครับ
ค่ะ
ครับผมอืม
ก็ทางคุณวิสิทธิ์ได้เห็นข่าวกรณีที่สหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยก็จะนัดวิ่งหยุดวิ่งรถบรรทุก 10 ล้อ
อืม หยุดวิ่งอืม
20%
อืม
นะคะ เป็นระยะเวลา 7 วันก่อนนะคะ
อืม
ก็ถ้าประเมินเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยว่าถ้าเขาหยุดวิ่งกันแบบนี้เนี่ยจะส่งผลกระทบอะไรไหมคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็เบื้องต้นก็หวังอย่างยิ่งนะครับว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแ
ค่ะ
อืม
ต่ว่าเราก็ถ้าในเคสที่ว่ามันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ ที่จะถูกกระทบ เบื้องต้นชัดเจนก็คือสินค้าที่เน่าเสียง่ายนะครับพวก
อืม
อืม
สินค้าเกษตรทั้งหลายนะครับ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงวัตถุดิบที่จะส่งเข้าไปผลิตใน การผลิตแต่ละโรงงานด้วยนะครับ
อืม
อืม
เรียกว่าต้นทางเจอก่อนแน่นอนนะครับ
ใช่
อืม
อืม
ส่วนปลายทางเนี่ยหมายความว่าผลิตสินค้าเสร็จออกมาเป็นสำเร็จรูปแล้วนะครับ
อืม
เอามาส่งไปตามจุดกระจายสินค้าต่างๆในประเทศหรือจะส่งไปที่ท่าเรือก็ตามนะครับ
ครับ
อืม
ก็แน่นอนอาจจะได้รับผลกระทบบางส่วนคราวนี้เนี่ย ที่บอกเป็นบางส่วนเพราะว่า
ค่ะ
ก็ การหยุดก็คงไม่ได้หยุดทั้งหมดทั้งประเทศแล้วก็ยังมีส่วนหนึ่งด้วยที่ เป็นลักษณะของ มีคอนแทคระหว่างกันนะครับระหว่างผู้ให้บริการกับทางกิจการต่างๆนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ว่ามันจะมีเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม
ก็เพราะฉะนั้นอันนี้เองก็เราก็ยัง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าเคลียร์ตรงนี้ได้เร็วนะครับก็ไม่กระทบไม่มีการหยุด 20% เนี่ยก็น่าจะดีที่สุดนะครับ
อืมอืม
อืม
ครับผม
ค่ะ อย่าง 20% เนี่ยจากตัวเลขของทางสหพันธ์การขนส่งทางบกเนี่ย
อืม
20% จากทั้งหมด 400,000 คันนะคะ
อืม
ก็ 7-8 หมื่นคันอยู่เหมือนกันนะคะตรงนี้ถือว่า
อืม
สัดส่วนเยอะไหมคะ หรือว่า
อืม
ก่อนหน้านี้ที่เราเจอสถานการณ์โควิดมีล็อกดาวน์หรืออะไรเนี่ยการกลับมาของการขนส่งทั้งหลายเนี่ยมันกลับมาเต็มที่แล้วหรือยังใช่ค่ะ
อืม อืม เต็มสูบยังอืม
ครับ
ค่ะ
ก็ ช่วงที่เราเจอปัญหามากที่สุดก็จะเป็นเรื่องล็อกดาวน์ครั้งแรกที่
อืม
ความไม่ชัดเจนของว่าล็อกแล้วสินค้าขนข้ามไปข้ามมาได้หรือเปล่านะครับ
อืม
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางภาคเอกชนเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทางหอสภาอุดก็พยายามระดมสมองกันเต็มที่เลยว่าจะทำอย่างไรให้ภาครัฐยังอนุญาตให้การขนส่งสินค้าเป็นไปตามปกตินะครับ
ครับ
ค่ะ
ถึงว่ารถส่วนตัวหรืออะไรก็ตามที่จะข้ามจังหวัดกันไม่ได้อะไรทำนองนี้นะฮะแต่
อืม
ค่ะ
รถบรรทุกขนส่งเนี่ยจำเป็นมากเพราะว่าอย่างผมยกตัวอย่างไปแล้ว
ค่ะ
วัตถุดิบที่ จะเจอเป็นด่านแรกคือวัตถุดิบทางการเกษตรนะครับ
การเกษตร
อืม
ค่ะ
กลุ่มพวกนี้ เป็นของเน่าเสียง่ายนะครับ
อืม
บางสินค้านี่ก็คือว่าหลังเก็บเกี่ยวต้องเก็บเกี่ยวตามระยะเวลากำหนดถ้าสมมติว่า45วันแล้ว80วันแล้วผลผลิตมันออกมาแล้วถ้าไม่เก็บเกี่ยวมันก็จะตายคาต้นอยู่ดีนะครับ
อืม ครับ
อืม
ก็ต้องเก็บเกี่ยวคราวนี้เก็บเกี่ยวมันก็ต้องมีทางไปของมันไม่ว่าจะไปเข้าโรงงานผลิตแปรรูปหรือจะไปที่ตลาดสดหรือจะส่งออกก็ตามนะครับ
ค่ะ
ก็ล้วนแล้วแต่ต้องใช้รถบรรทุกทั้งนั้นเลยเพราะว่า
อืม
บ้านเราเนี่ยยัง ระบบการขนส่งคมนาคมทางบกในประเทศเนี่ยนะครับ
อืม
ยังพึ่งพารถไฟไม่ค่อยได้
โอ
อืม
นะครับ
้ค่ะ
ก็อันนี้ยังเป็นปัญหามากแล้วก็เรื่องความสะดวกที่สุดก็ยังเป็นเรื่องของรถขนส่งแบบนี้แหละครับที่
อืม อืม
อืม
ระหว่างจังหวัดกันครับ
ครับ
อืม
ว่ากันตามจริงแล้วไอ้เส้น25กับ30เนี่ยก่อนคือก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีเส้นที่เคย เรียกว่าดักไปที่30อยู่เหมือนกันตอนนั้นก็ดูเหมือนว่าก็ยังขนส่งกันได้ตอนนี้ทำไมถึงทางสหพันธ์ผู้ บรรทุกเนี่ยถึงต้องขอที่25ครับอืม
อันนี้ต้อง อาจจะต้องเรียนถามดังนั้นเขาคงมีเหตุผล
อืม
ในด้านต้นทุนอื่นๆที่ขยับขึ้นมาตามเขาเรียกว่า
อืม
ตามการขาดแคลนบ้างหรือตามเรื่องของภาวะของเศรษฐกิจที่มันเริ่มกลับมาเนี่ยทำให้หลายๆอย่างมันขาดไปนะครับ
อืม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรงงาน หรือคนขับก็มีปัญหามาตลอดนะครับ
อืม
อืม
ก็จริงๆแล้วเรื่องต้นทุนในการดำเนินกิจการเนี่ยมันพุ่งขึ้นมาโดยตลอดอันนี้หมายถึงทุกๆกิจการเลยนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เศรษฐกิจจะเริ่มกลับมาเนี่ยเอาว่าเกือบทุกประเทศจะมีปัญหาเดียวกันก็คือว่า
ครับ อืมอืม
อืม
หาคนกลับมาทำงานยาก
อืม
ค่ะอืม
นะครับ แล้วก็ ขาดวัตถุดิบหลายอย่างในการที่จะเอากลับมาเริ่มผลิตกันใหม่
ค่ะ
นะครับ
อ๋ออืม
อันนี้เราจะเห็นได้เลยว่าข่าวช่วงที่ผ่านมา ในอุตสาหกรรมถ้าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้ายานยนต์ก็จะขาดพวกไมโครชิปจะขาดพวกเซมิคอนดักเตอร์เพราะว่าทุกคนจะต้องใช้เวลาเดียวกันพร้อมกันแล้วก็กลับมาทำงานพร้อมกันสต็อกเก่าไม่มีใครทำ
ครับ อืม อืม ไม่ทันอืม
อะไร นะครับก็หลายๆสินค้าก็จะเป็นอย่างนี้ของเราตอนนี้เองแม้กระทั่ง ว่าเราอยู่ในภาคเกษตรเยอะเนี่ยก็มีผลเหมือนกันกับเรื่องน้ำท่วมนะครับ
ครับ อืม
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 ก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าโอเค จะล็อกดาวน์อะไรประเทศไหนยังไงก็ตามสินค้าที่เกี่ยวกับเกษตรเกี่ยวกับอาหารยังพอไปได้ยังทำตัวเลขได้ดีเลย
ค่ะ
อืม
นะครับแต่ว่าอันนี้ก็มาเจอปัญหาเอาละต้นทางก็เริ่มเข้ามาละเรื่องของน้ำท่วมในบางเขตที่ทำให้วัตถุดิบมันขาดไปนะครับก็อัน
อืม ครับ
อืม
นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การผลิตก็อาจจะมีการชะลอตัวลง ในบาง sector ครับ
อ๋อค่ะ
อืม
แล้วทีนี้อย่าง เรื่องของรถบรรทุกหรือว่าคนขับรถบรรทุกของเราณตอนนี้เนี่ยคือในประเทศไทยเอาตอนว่ายังเขายังจะไม่หยุดนัดวิ่งกันนะคะเอ้ยหยุดยังไม่นัดหยุดวิ่งรถกันนะคะเอาแบบสถานการณ์ปกติตอนเนี้ย
อืม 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 อืม
เพียงพอไหมคะ
อืม
หรือว่าตึงไหมคะ
อืม
ครับก็มีทั้งสองรูปแบบมีบางส่วนเขาก็พอเพราะว่าเขาเนี่ยมีความพร้อมในการว่าจ้างนะครับหรือมีการลงทุนรถบรรทุกของตัวเองในกิจการ
อืม อืม
ถ้าในเคสแบบนี้ก็มักจะไม่ค่อยติดขัดอะไร
อืม
แต่ว่าปัญหาจะเกิดขึ้นส่วนใหญ่กับผู้ประกอบการรายเล็กรายย่อยที่ไม่มี
อืม
อ๋อ
ของตัวเองนะครับ
อืม
อืม
จะต้องไปว่าจ้างไปเหมานะครับบางรายดีหน่อยก็คือว่ามีออเดอร์ต่อเนื่องเนี่ยเขาก็จะทำ
อืม อืม
contract
อืม
6 เดือนหรือ1 ปีนะครับ
ค่ะ
มาวิ่งให้เรารถมาจอดที่ กิจการเราตลอดเลยนะเราจะมี
อืม อืม
อืม
วิ่งให้ตลอดเพราะต่างฝ่ายต่างจะต้องเอื้อกัน
เยอะครับอืม
ทางผู้ประกอบการก็จะต้องบอก ที่เอารถมาจอดที่บริษัทเลยนี่หมายความว่า
อืม
ไม่ต้องไปรับงานอื่นเลยนะรับงานเรา
อืม
อืม
เดี๋ยว ทางคนที่เขาเป็นรถเจ้าของรถบรรทุกก็สบายใจว่า
อืม
มีรายได้ให้เขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันหรือก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่ จะเจอปัญหาเยอะหน่อยอันนี้ก็คือ
อืม
ขาจรนะครับ
อืม
อืม
ตอนนี้มี ผลิตผลทางการเกษตรออกมา ก็ต้องโทรไปวันนี้ว่า
อืม
วันนี้มารับของได้ไหมพรุ่งนี้มารับของได้ไหมอย่างมากเขาเตรียมการกัน 2-3 วันล่วงหน้านะครับอันน้จะเป็นปัญหาใหญ่ครับที่
อืมี อืม
จะทำให้ เรื่องของวัตถุดิบอาจจะมีการเสียหาย ชัดเจนนะครับที่ แก้ยากแต่ว่าสำหรับสินค้าสำเร็จรูปแน่นอน
อืม
มันก็โดนด้วยอ่ะเพราะว่า
อืม
ค่ะ
ยกตัวอย่างนะครับเราจะส่งสินค้าสำเร็จรูปเราไปลงเรือไปที่ท่าเรือ
ครับ
ซึ่งจองสเปซเรือยากอยู่แล้
อืม
อืม
วหาตู้ยากอยู่แล้วนะครับ
อืม อืม
แล้วถ้ามาส่ง สินค้าเนี่ยไม่ทันตามกำหนด
ไม่ทันอีกอืม
ก็โดนตัดตู้นั้นออกไปโดนทั้งค่าปรับนะครับโดนทั้งเรื่องของแล้วต้องมารอคิวใหม่อีกเมื่อไหร่จะได้นะครับ
อืม อืม
อืม
ต้นทุนเดิมก็แพงอยู่แล้วเพราะว่าค่าเฟรทเนี่ยมันโอ้โหอันนี้คือการขึ้นที่แบบยังหาเหตุผล
อืม
ได้ยากกว่า
อืม
รถขนส่งนี้เยอะนะครับ
นะ
อืม
อืมฮึ
เพราะว่ามันขึ้นมาแบบบางรูทบางสายที่ไปบางประเทศเนี่ย5
อ่าฮะ
เท่าอย่างเงี้ยนะครับจากปีที่แล้วเป็นอะไรที่
โอ้โห อืมฮึ
ค่าขนส่งค่าระวังเรือมันแพงไปกว่าค่าสินค้าเกษตรหลายรายการแล้วนะครับก็
อืม อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาซ้ำเติมหลายๆอย่างครับครับ
อ่า อืม
โอ้แสดงว่าดูเรื่องของเขาเรียกอะไร supply chain ด้านขนส่งอะไรอย่างนี้ละกันเรื่องโลจิสติกเนี่ย
อืม อืม
ดูมันตึงทุกจุดเลยไหมคะคุณวิศิษฐ์คะ
เนาะ อืมฮึไม่ใช่แค่น้ำมันอย่างเดียวนะ
ตึงหมดเลย ใช่ตอนก่อนหน้านี้จริงๆเรายังมองว่าเรื่องการขนส่งทางบกเนี่ยเป็นตัวช่วยอย่างมากๆนะครับในภาวะ
อืม อืม
อืม
ที่เรื่องของค่าระวังเรือแพงมากๆเนี่ยเรายังทางออกว่าสินค้าที่เราไปอย่าง
อืม อืม
ไปเวียดนามไปลาวไปจีนเนี่ยเราสามารถขนส่งทางบกได้เราก็เลย
อืม อ่า อืม
มีการระบายสินค้าไปทางนี้ได้ค่อนข้างดีค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า
อืม
ถ้าไปทางเรือเราไม่มีตู้เราไม่มีสเปซเรือนะครับ
อืม
อืม
แต่ว่าถ้าไปเนี่ยทางบกเนี่ยอันเนี้ย
ไปได้เรื่อยๆอืม
ไปได้เรื่อยๆก็ทำให้ สินค้าของเกษตรกรที่ปีที่ผ่านมาผลไม้สดนี่ไปได้ดีมากเติบโตดีมากนะครับก็เป็น
อืม อืม
อืม
ทางออกอันหนึ่งที่ดีมาโดยตลอดนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะไม่เกิดปัญหาอีกแล้ว
อืม อืม
ก็กลายเป็นว่ามีซ้ำเติมอีกเรื่องหนึ่งครับ
อื
อืมอย่างทางฝั่งเอกชนนี่คือคิดว่ารัฐนี่ควรจะยังไงดีคะคือทางฝั่งของรถบรรทุกก็บอกอ่ะ25 บาทก็ถึงจะโอเคเพราะว่า
ม อืม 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 อืม
ต้นทุนอะไรเขาก็มาสูงเหมือนกันหลายหลายด้านอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าทางรัฐบาลเองก็บอกอ่ะตรึงไว้ที่30บาท
ไม่ไหวแล้วอืม อืม อืม
ก็ยืนกันที่จุดของตัวเองทั้งสองฝั่งอย่างเงี้ยนะคะ
พูดกันคนละจุด อืม
ใครที่
ไปเจอกันตรงไหนได้นะ
มันน่าจะไปด้วยกันได้ตรงไหนไหมคะทางเอกชนมองอย่างไรคะอืม
อืม อืม
ครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะต้องคุยและเจรจากันหาจุดตรงกลางให้เจอนะครับ
ค่ะ
อืม
เช่น
อืม
อาจจะไม่ใช่ว่า ลง25แล้ว25ยาวไปตลอดหรือว่า
อืม
วิธีการอื่นมีบ้างไหมนะครับเช่น
อืม
เลื่อนการเก็บเงินเข้ากองทุนพลังงานไปก่อนไหมหรือว่า
อืม
อืม
จะ มีการชดเชยค่าน้ำมันดีเซลให้ผู้ประกอบการขนส่งตามความเหมาะสมอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อืม
จริงๆมีหลายวิธีที่น่าจะยังพอมีเหลือให้พูดคุยกันได้อยู่บ้างครับ
ยังพอมีอยู่นะอืม
อืมค่ะค่ะทีนี้ลองขออนุญาตเรียนถามเกินไปนิดนึงนะคะอย่างเรื่องของกรณีแบบ
อืม อืม
ก่อนหน้านี้ที่เราเจอปัญหาเยอะๆคือเรื่องว่าไม่มีตู้คอนเทนเนอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็
อืมตู้ปลาไม่กลับมา
ใช่ค่ะแล้วก็
อืม
ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันลงเห็นข่าวใน CNN เขารายงานบอกว่าที่ท่าเรือ
อืม อืม
ที่ลอสแองเจลิสเนี่ย แบบท่าใหญ่เลยเนี่ยมี
ครับ
อืม
สินค้าไปรอที่จะขึ้นเนี่ยตั้ง24,000ล้านเหรียญ
ไม่มีแรงงานนี่อืม
24,000 ล้านเหรียญไปรอที่จะขึ้นกว่าจะได้ขึ้นพอขึ้นปุ๊บก็ไม่ใช่ว่าจะออกมาได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอรถรออะไรมาอีกคือมันเหมือนว่า
อืม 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 อืม
มันปัญหานี้มันได้ก็ได้ยินมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ
อืม
คือมันยังไม่คลี่คลายเหรอคะหรือว่ามันอยู่ในจุดช่วงไหนแล้วคะของสำหรับเรื่องปัญหาตรงนี้ค่ะคุณวิศิษฐ์
อืม อืม อืม
ครับ
ค่ะ
ก็อันนี้แม้กระทั่งสหรัฐเองนะที่เขาเองเนี่ยค่อนข้างเปิดเรื่องของการทำงานนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ไม่ได้ล็อกดาวน์ไม่ได้อะไรนะครับแต่ว่าด้วยมี
อืม
2-3 เรื่องที่มันมาเกี่ยวข้องกับว่าทำไมเรือไปแล้วต้อง ใช้คำว่าไม่เข้าท่านะ
อืม
อืม
เข้าไม่ได้ก็คือไม่สามารถเอาของลงได้อะไรเลยนะครับก็
ค่ะ
อืม
ขาดคนนะครับเรื่องแรกขาดคนเพราะว่า
ขาดคน
ที่สหรัฐเองคนที่เคย work from home นี่เริ่มติดใจนะครับ
อ๋
อืม
ไม่ค่อยกลับมาทำงานกันเท่าไหร่เรื่องแรกนะครับเรื่องที่
อ ค่ะ
อืม
คือเขาพยายามทำงานแบบรีโมทอ่ะ
อืม
แต่ว่างานรีโมทเนี่ยมันใช้ไม่ได้กับเรื่องของการเอาสินค้าขึ้นลงเรือ ทุกอย่างนะครับเพราะทุก
ใช่
อืม
อย่างอาจจะยังไม่ได้ automation 100% นะครับตอนนี้มีบาง
ค่ะ
port ของโลกอย่างล่าสุดที่เห็นภาพวิดีโอสวยๆของน่าจะของจีนนะครับ port ใหม่ที่เขาทำอย่างนั้นนะ
อืม
fully auto
อืม
ไปถึงเรือเทียบท่าแล้วก็
อืม ทุกอย่างเป็น automatic อืม
มี การทั้งหมด
อืม
ครับแต่ว่าในหลายๆ port มันยังเป็นแบบนี้ยังต้องใช้คนนะครับแล้วก็ที่
อืม
อืม
สำคัญพอเอาของลงปุ๊บเนี่ยมันต้องมีรถบรรทุกมารับด้วย
อืม
นะครับปรากฏว่า ก็ขาดหมดนะครับเรื่องคนนะครับแล้วก็รวมถึงหากมีการติดเชื้อนี้เขาต้อง
อืม
แยกถูกกักตัวแน่นอนอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าในภาวะปกติแล้วเนี่ยก็เขาไม่ได้
อืม
สั่งให้หยุดงานหรืออะไรกันนะครับ
อืม
ก็มีทั้งสองส่วนนี้ด้วยและอันที่สามนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่
อืม
มันดูเหมือนดีนะครับก็คือเศรษฐกิจสหรัฐกลับมาค่อนข้างดี
อืม อืม
การผลิตเริ่มกลับมา
อืม
โตดีขึ้นเยอะเพราะฉะนั้นเขาต้องการทั้งวัตถุดิบทั้งสินค้าที่เข้าไปในสหรัฐเนี่ยสั่งเพิ่มเยอะขึ้น
อืม อืม
ไม่ใช่จากประเทศไทยอย่างเดียวนะครับคือจากทั่วโลกเลยนะ
อืม
ค่ะค่ะ
ครับ อัตราการเติบโตตรงนี้ดีมากก็เลยทำให้บริหารจัดการไม่ทันเพราะมันเยอะกว่าภาวะปกติอีกนะครับ
อืม
มันก็เลยทำให้เกิดการ ไปชะลอไปแออัดกันอยู่ที่ท่าเรือครับแล้วพอมันแออัดแบบนี้มันก็ส่งผลมาปลายทางอย่างเราด้วยเพราะว่าของที่ไปเอาลงไม่ได้เอาออกไม่ได้ตู้เปล่าก็ไม่มีก็
อืม
โอ้โห
ไม่
อืม
เวียนตู้เปล่ากันมาได้นะครับ
อืม
อืม
อันนี้ก็
อืม
หา ยังค้างคาอีกนานพอสมควรครับ
อื
โอ้โหอย่างนี้ก็
ม
<laughs>
เนาะ
แสดงว่า
อืม
อย่างเราเองอะถ้ารถบรรทุกหยุดไปสัก 7 วันอย่างเงี้ยนะคะคิดว่าอ่ะ7
อืม อืม
วันนี้เรายังพอที่จะหมุนหมุนไปได้ไหมคะหรือว่า
อืม
7 วันนี้น่าจะสะดุด
อืม
แล้วล่ะค่ะค่ะ
ก็จะสะดุดในสินค้าที่รอไม่ได้นะครับ
โอเค
อืม
แล้ว
อืม
อืมเสีย
ก็ มันจะเกิดความเสียหายกับสินค้าที่มีการนัดหมายส่งมอบอะไรเรียบร้อยแล้วเราไม่สามารถไปตามกำหนดได้นะครับก็จะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูกปรับหรือว่า
อืม อืม อืม
เสียโอกาสในการขายนั้นไป
อืม
แล้วก็สินค้าที่อย่างที่เรียนนะครับ
อืม
อืม
เน่าเสียง่ายอันนี
น่าเสีย้ได้
ไปแน่นอนอันนี้เสียหายทันทีแน่นอนนะครับ
อืม
อืม
ว่าโอเคสินค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการที่ เมื่อมีการชะลอเกิดขึ้นแต่สินค้าตัวสินค้าไม่เสียหายสิ่งที่เขาจะเสียไปก็คือเรื่องโอกาสการขายเรื่องของภาระดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายแล้วยัง
อืม อืม โอ้
ไม่มีกลับมาคืนเงินหมุนเวียนก็
อืม
จะได้รับช้าลงไปนะครับในสภาวะที่ต้องการ
อืม
สภาพคล่องกันค่อนข้างเยอะนะช่วงเวลานี้ครับ
อืม
อืมที่
ดูถ้าปัญหามันจะ <laughs> ค่อยๆไล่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 เพราะมันเป็นพัวพันกันนะ
มันจะพัวพันไปอีก ทีนี้ปลายทางก็คือประชาชนนี่ก็มีโอกาสได้รับผลกระทบเหมือนกันไหมคะอย่างกรณีอย่างเช่นว่า
อืม อืม อืม
รถบรรทุกไม่มีสินค้ามาไม่ทันนะคะหรือว่าของสดของสินค้าเกษตรอะไรก็เน่าเสียหายไป
อืม อืม สุดท้ายของจะแพงอืม
supply มันก็จะลงทีนี้เนี่ยความต้องการมันยังอยู่ราคามันก็จะขึ้น
อืม อืม
มันจะเป็นอย่างนั้นไหมคะ
อืม
จริงๆมันจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแน่นอนนะครับเพียง
อืม
อืม
แต่ว่าโอเคเราไม่ว่าจะเป็นทางผู้ประกอบการเองที่ก็ต้องพยายามที่จะ มีการแข่งขันอยู่นะครับ
อือฮึอ
อืมื
ม
อีกด้านหนึ่งรัฐเองก็มีการควบคุมราคาสินค้าด้วยนะครับในสินค้าที่เอาว่าเป็นอุปโภคบริโภครายการสำคัญนะครับอยู่ดีๆขึ้นราคาไม่ได้นะครับ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามีเหตุผลเพียงพอนะครับและเป็นเหตุที่มันเกิดขึ้นจริงไอ้อย่างเงี้ยไปขอพูดคุยเจรจาขอขยับปรับราคาได้นะครับแต่
อืม อืม ครับ
อืม
ว่ามันก็ใช้เวลานะครับแน่นอน ผลกระทบมันเกิดขึ้นกับผู้ประกอบการ
ครับ อ่า
สัญญาณหลุดไป
สัญญาณหลุดไปพอดีนะฮะอืม
ค่ะ งั้นไม่เป็นไรนะคะเราก็พอจะได้ความ
อ่า อืม อ่า
นะได้ประเด็นสำคัญสำคัญ
ครับผมอืม
นะคะ ก็เอาเป็นว่า ก็เดี๋ยว อ๋อคุณวิเศษยังอยู่ใช่ไหมคะ
อืม
ครับอยู่ครับ
โอเค
อ่า <laughs> ครับผมอ่าฮะ
เชิญต่อเลยค่ะค่ะค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
จะเรียนว่าเบื้องต้นก็คงผลกระทบเกิดขึ้นกับผู้ประกอบการก่อนแน่นอนนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็หลังจากผู้ประกอบการเนี่ยมีหลักฐานชัดเจนแล้วว่าต้นทุนอะไรขึ้นเนี่ยนะครับก็
อืม
อืม
ในสินค้าที่มีการควบคุมราคาก็คงต้องไปรายงานทาง กรมการค้าภายในว่าราคามันขยับขึ้นอย่างนี้จนล้นเลยต้นทุนไปแล้วนะครับ
อืม
อืม
ต้องปรับราคาสุดท้ายภาระตกไปที่ผู้บริโภคแน่นอนนะครับ
อื
อืม
ก็
ม
เป็นขั้นๆไปครับก็
อืม
เบื้องต้นเนี่ยก็แน่นอนพยายามควบคุมกันอยู่ก่อนว่าถ้าระยะเวลาไม่นานหรือว่าไม่ติดขัดอะไรมากเนี่ย
อืม
การในสภาพการแข่งขันยังมีอยู่เนี่ยก็ ยัง ระดับราคาก็ยังโอเคนะครับนอกจากว่าของมันเสียหายไปเยอะจริงๆนะครับแล้ว
อืม ค่ะ
การเสียหายที่เอากลับมาไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยนะครับของขาดไปอันนี้มันมีผลกับเรื่อง
อืม
demand supply อยู่แล้วนะครับ
อืม
เป็นกลไกตลาดที่ราคาขยับขึ้นแน่นอนครับ
อืมค่ะในฝั่งของเอกชนตอนนี้เราต้องเตรียมแผนอะไรรองรับกับกรณีของทางสหพันธ์การขนส่งทางบกไหมคะ
อืม อืม
ครับก็คงอาจจะต้อง มีเรื่องของการเตรียมการล่วงหน้าในการ
อืม
อืม
ส่งสินค้าต้องนัดหมายกันให้แม่นยำนะครับ
อืม
อืม
ก็จะต้องเจรจากับ ด้านการขนส่งนะครับคือถ้าเป็นของเราเองคงไม่ติดอะไรนะครับ
ครับ อืม
เป็นลักษณะ มี contract ก็ยังโอเคน่าจะพอคุยได้แต่ว่าถ้าอยู่ในภาคที่เราไม่มี
อืม
contract อะไรกับใครเลย
อืม
ก็เป็นขาจรของเขาอะนะครับ
แบกรับความเสี่ยงเลยล่ะอืม
อันนี้ต้องรีบหา วิธีเจรจาหรือว่า หารายใดรายหนึ่งมาทดแทนนี้ในฐานะผู้ประกอบการนะครับ
ครับ
อืมค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ